พาทุกคนไปชมนิทรรศการ Liminal Space ที่อยู่ใจกลางเมือง
เป็นนิทรรศการเดี่ยวของคุณสนิทัศน์ ประดิษฐ์ทัศนี
อย่างผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่าเขามอ
เป็นงานดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความเป็นประวัติศาสตร์และความเชื่อของมนุษย์
ใช้กระจกว่าวเพื่อให้เราสำรวจภายในเป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบซึ่งก็คือดิน อย่างโซนนี้ก็จะมีชื่อว่า Form of Belief ซึ่งผลงานตรงนี้จะมีหนังสือธรรมะและหนังสือวิทยาศาสตร์ เรซินใส เรซินและกระดาษดักจับฝุ่นมาจะเป็น All We Are All Just Stardust ตัวงานมีลักษณะเป็นเหมือนเครื่องห้อยลงมาจากเพดานเงาที่สะท้อนไปกลับอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น
กระตุ้นให้คนตั้งคำถามว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เรายึดถืออยู่คืออะไรกันแน่
ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่าห้วงพินิจ
ห้วงภวังค์แห่งการพินิจพิเคราะห์ของรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ของการมีอยู่ หรือการไม่มีอยู่
ผลงานชิ้นต่อไปเรือนแห่งความเงียบ ห้องสงบแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจำลองบรรยากาศของสถานที่ปฏิบัติธรรมผลงานชิ้นสุดท้าย
และ
Liminal Space
ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
งานชิ้นนี้ต้องการจะเปิดพื้นที่ให้คนได้สำรวจสภาพแวดล้อมปัจจุบันได้หยุดพัก ได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง ใครอยากมาชมแวะมาได้นะ พิกัดตามนี้จ้า